เมาริซิโอ โปเชตติโน อดีตผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงบรรลุข้อตกลงกับ chelsea ในการเป็นผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ หลังจากหลายสัปดาห์ของการคาดเดาและเชื่อมโยงกับโปเชตติโน ในที่สุด chelsea ก็ได้ตัวเต็งแล้ว การประกาศอย่างเป็นทางการคาดว่าจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า การนัดหมายของโปเชตติโนถือเป็นการกลับมาสู่การบริหารของเขานับตั้งแต่ออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมง เมื่อปีที่แล้วและการกลับมาสู่ premierleague หลังจากออกจากท็อตแนมในปี สองพันสิบเก้า โปเชตติโนจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ที่ chelsea ในช่วงซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลปัจจุบัน เขาจะเดินทางไปพร้อมกับสตาฟโค้ชรวมถึงเคซุสเปเรส มิเกล ดากเอติโน โทนี่ คิเมเนส และเซบาสเตียโน โปเชตติโน ลูกชายของเขาแม้ว่าการย้ายไป chelsea ของโปเชตติโนอาจไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนท็อตแนม แต่มันก็มอบโอกาสใหม่ให้เขาในการสร้างความประทับใจและคว้าถ้วยรางวัล การคุม chelsea มาพร้อมกับความท้าทายในการปรับปรุงสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขา ปัจจุบันทีมอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของ premierleague หลังจากมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังโปเชตติโน อาจมองว่าการไม่มีฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเป็นแง่บวก เพราะมันทำให้เขามีเวลาทำงานกับทีมมากขึ้น รายงานแนะนำว่าโปเชตติโนได้ระบุพื้นที่ในทีมที่ต้องการการเสริมความแข็งแกร่ง โดยมีผู้รักษาประตูคนใหม่ มิดฟิลด์ตัวกลาง เมื่อพิจารณาจากประวัติของ chelsea ในการใช้จ่ายจำนวนมากภายใต้เจ้าของทอด เบลลี่มีความเป็นไปได้ที่โปเชตติโนจะได้รับการเสริมทัพตามต้องการ ในขณะเดียวกันผู้จัดการทีมชั่วคราวของแฟรงค์ แลมพาร์ดจะมุ่งเน้นไปที่การจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งเพื่อให้แน่ใจว่าสโมสรอยู่ในสภาพที่ดีเมื่อโปเชตติโนเข้ามาคุมทีมแอดมิเรอร์ฟุตบอล ติอาโก ซินวาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าเขาใกล้จะย้ายออกจาก chelsea และกลับไปยังสโมสรเก่าอย่างฟลูมิเนนเซ่ในบราซิล กองหลังวัย สามสิบแปด ปีเซ็นสัญญาขยายระยะเวลา หนึ่ง ปีกับ chelsea จนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ในเดือนมีนาคมแม้ทีมจะฟอร์มย่ำแย่ภายใต้การคุมทีมของเกรแฮม พอตเตอร์และแฟรงค์แลมพาร์ดแต่ซินวาก็ยืนยันความตั้งใจที่จะอยู่ที่ chelsea และทำตามสัญญา เขากล่าวว่าเขาจะออกจากสโมสรก็ต่อเมื่อสโมสรตัดสินใจที่จะไม่เก็บเขาไว้ในฤดูกาลหน้าหรือหากโค้ชคนใหม่ไม่ต้องการเขา ซินวาชี้แจงว่ารายงานล่าสุดเกี่ยวกับการออกจาก chelsea ที่ใกล้เข้ามานั้นไม่เป็นความจริง เขาแสดงความรักต่อฟลูมิเนนเซ่แต่ระบุว่าเขาไม่มีแผนที่จะกลับมาทันที และจะพิจารณาความเป็นไปได้หลังจากบรรลุสัญญากับ chelsea ซินวาเน้นย้ำว่าเขามีการประชุมเชิงบวกกับเจ้าหน้าที่ของฟลูมิเนนเซ่ในเดือนมกราคม ซึ่งระหว่างนั้นพวกเขาหารือเกี่ยวกับตำแหน่งของเขาและความปรารถนาในอนาคต แอดมิเรอร์ฟุตบอล รายงานระบุว่า arsenal ได้รับไฟเขียวในการไล่ล่า Ferland Mendy จากเรอัลมาดริดทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของคีแรนเทียนี่ที่สโมสรมีรายงานว่าเรอัลมาดริดได้แจ้งเมนดี้ ว่าเขาสามารถออกจากสโมสรได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึงนี้มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีม arsenal สนใจที่จะเซ็นสัญญากับเมนดี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเลือกในแนวรับของทีมเมนดี้ได้เข้าร่วม realmadrid จากลียงในราคา สี่สิบสอง ล้านปอนด์ได้ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้ เขาเหลือสัญญาปัจจุบันอีกสองปีแต่ตอนนี้ถือว่าเกินความต้องการแล้ว realmadrid ยินดีที่จะปล่อยเขาไปด้วยค่าตัวที่ลดลง สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเอ็ดดี้ฮาวและ manchestercity ของเป๊ปกวาดิโอลาได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพสำหรับเทียนี่ สถานการณ์บ่งชี้ว่า arsenal อาจมองหาการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยการไล่ล่าเมนดี้ขณะที่อนาคตของเทียนี่ยังไม่แน่นอนคงต้องรอดูกันต่อไปว่าตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดตัวอย่างไร และสโมสรใดจะได้ตัวแบ็กซ้ายที่มีความสามารถเหล่านี้ แอดเมลสปอร์ต arsenal เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อคว้าตัวโจอาแคนเซโลมิเกลอาร์เตต้าตั้งเป้าไปที่โจอาแคนเซโลฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสว่าเป็นการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์ เดอะกันเนอร์มองว่าแคนเซโล เหมาะสมอย่างยิ่งกับสไตล์การเล่นของพวกเขาซาลีฮามิดซิชผู้อำนวยการของบาเยิร์นมิวนิกยกย่องแคนเซโลเรียกเขาว่าผู้เล่นระดับท็อปและมีความสุขที่ได้รับออปชั่นซื้อขาดที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรยังไม่ได้รับการตัดสินใจและจะพิจารณาหลังจากจบฤดูกาลช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับ arsenal แอท เก้าสิบ มินฟุตบอล จูเรียน ทิมเบอร์ซึ่งเชื่อมโยงกับการย้ายไป manchesterunited ได้เรียกร้องสามข้อต่อสโมสรหลังจากที่ปฏิเสธโอกาสย้ายไปร่วมทีมยูไนเต็ด เมื่อปีที่แล้วทิมเบอร์ได้เปิดเผยว่าเขาสามารถออกจากอาแจ็กซ์ ในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แต่ก็ต่อเมื่อสโมสรเหมาะสมกับความต้องการของเขาเท่านั้นรูปแบบการเล่นเวลาในการเล่นและโอกาสในการชิงถ้วยรางวัลคือปัจจัยสำคัญสำหรับเขาทิมเบอร์ซึ่งเหลือสัญญาอีกเพียงสองปี เปิดกว้างต่อการย้ายทีมในขณะเดียวกันก็แสดงความพอใจที่อาแจ็กซ์ปีที่แล้วเทนฮากรู้สึกทึ่งกับการตัดสินใจของทิมเบอร์แต่ตอนนี้อาแจ็กซ์ยอมรับความเป็นไปได้ในการจากไปของเขาและตั้งป้ายราคาไว้ที่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ยูไนเต็ดซึ่งเทนฮากคุ้นเคยกับทิมเบอร์ตั้งแต่สมัยที่อาแจ็กซ์อาจเป็นหนึ่งในผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทิมเบอร์เองรับทราบถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นและแสดงความเต็มใจที่จะก้าวไปอีกขั้นในอาชีพของเขา แม้ว่าเขาจะยังคงโฟกัสกับฤดูกาลที่กำลังดำเนินอยู่ของอาแจ็กซ์ แอดมิเรอร์ฟุตบอล